ผลรางวัลเด้อพี่น้อง
ศูนย์บ่
ครับผม
ศูนย์มาลุ่น
แปดสามแปดสามโอ้
แปดสาม
แปดสามตรงตรง
ได้ห้อง
โอ้ครับมาตรงตรงๆมาตรงตรง
นะ
ออกแปดสาม
แปดสามไม่ดีเออได้
แปดสามแปดสาม ครับ
แปดสามเออ
จ่ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำนิด
ครับพี่น้องครับมีไผถูกมั้งนะครับผม
ว่าเขากัน
นี่ครับ ผลรางวัลครับหารุ่นต่อได้อพี่น้องครับ แปดสามถือว่ามาตรงๆครับผม ครับ ของพี่นัทชัยภูมิได้อพี่น้องครับ
มันตรงไล่มองพ่น
มาตรงๆเลยแมนอยู่
ตรงไล่มองแปดสามเนี่ย เข่าไล่มองอยู่แปดสาม
แปดสามนี่มาหลายสำนักเลยพี่น้องครับผม ครับ เอาบรรยากาศรุ่นกันต่อพี่น้องครับ รางวัลที่หนึ่งถ่ารุ่นกันต่อครับผม แปดสามมาตรงๆครับผม ของพี่นัทครับของอาจารย์ผู้เขียวครับสายพระประแดงครับผมเพิ่นได้มาหาแปดสาม แปดสามมาตรงๆครับ ถารุ่นครับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยพี่น้องครับผมครับ แปดสามนี่ก็ได้มาหลายสำนักพี่น้องครับตรงๆเลยครับผม ครับ ถามมาลุ้นกันต่อครับผม ครับ ครับมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับผม เอาลุ้นกันนะครับพี่น้องครับ
จะหายใจเริ่มฉิบเดา
โอ้ยบ่เห็น ไก่ไก่บ่เห็นซุ่มก็บ่เห็น ตัวไหนตัวไหน
หกสามเก้า
สอง สามแล้วเรียบร้อยแล้ว
สองสามโอ้ยออก
สองสามห้า
สองสาม
สองสามห้า
เลขกันนะ
ครับผม
สามห้า
ครับสามห้า ครับผม
สามห้า
สามห้าครับ หาซื้อบ่ได้
สองสาม
โอ้ ครับผม
สามเก้า
หกสามเก้าสองสามห้าครับ
สองสามห้า
โอ้เป็นเลข
กันเบิ้ลทุกตัวเลย
สองสามห้าครับผม
ครับผม
สามสองห้าเนี่ย
สามเก้าสองสามห้า ข้างหน้าออกข้างหน้ากระถือออกข้างหลังกระถือเบิ้ลเลข
สองสามห้าครับพี่น้องครับ ครับ
สองสามห้ามาสว่าโอ้ตายตายครับผมเนาะ
ครับ
สองหาเขาบอกว่าคนแปลงเอ้ย
หาไม่เอาสาม
เอาครับพี่น้องครับ กระชมบรรยากาศไว้สำนีเนาะพี่น้องครับผมครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะสรุปให้ด้วยครับผมว่ามีสำนักใดแน่เนาะพี่น้อง ครับกลับมาหลายสำนักอยู่พี่น้องสามห้าห้าสาม ครับผม ครับ
นี่ เบื้องอยู่นี่เมื่อเช้านี่เลขแม่ตะเคียนเพิ่นเลี้ยงเพิ่นมาอันเพิ่นหิวเพิ่นมาเข้าความฝันแล้วเพิ่น
ถือบ่ถือบ่ ครับ
สามเก้า
อันนี้น้องนะครับผมน้องพา
หาขึ้นมาสาม
โอ้โอ้คือมามาโตกันเลยเนาะ โอ้ครับผม ถือกา ซื้อหาแปดสามครับผม ครับ ลอตเตอรี่พี่น้องได้
มันถือลอตเตอรี่
ได้ลอตเตอรี่อยู่พี่น้องครับผม
โอ้ยลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็มีแต่สี่เก้าหนึ่ง
ครับ นี่พี่น้อง
สี่ห้าห้าสี่
กับหาแปดสามครับผม กับหาสามแปดพี่น้อง ครับ
แม่ตะเคียนมัน
หาสามแปดครับผมเลขพี่นัทชีพุ่มครับเลขสายพระประแดงพี่น้องครับผม
บึกบึกอยู่นี่มาสิง
ครับ เอาครับ จังใดก็จะได้ไปสรุป ว่าสำนักใดเขาแน่เนาะพี่น้องครับผม ครับ
ได้แค่ใบล่ะ
ได้อยู่สองใบครับผม ครับ ได้อยู่พี่น้องครับ ได้พ่อปนเอ่อ ได้พ่อปนพ่อแก้วอยู่พี่น้องครับผม <laughs> หาสามนี่บ่ได้ครับผมหาสามเป็นเลขปิดบ่ได้ได้อพี่น้องสามหาครับผม ครับได้นี่แหละครับผมได้พ่อปนประทูนี่แหละครับผม ครับเอาครับจังได้จะสรุปให้ได้อครับ ผมว่ามีสำนักใดแน่เนาะพี่น้อง ครับ อ่าสรุปจังไปฟังน้ำกันครับผม คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ